เด็กชายกล้ามักจะโดนแกล้งบ่อยๆจากเด็กชายตูน แรกๆนั้นเด็กชายกล้าร้องไห้กลับมาฟ้องพ่อฟ้องแม่ทุกวันพ่อกับแม่สอนกล้าว่ากล้าเป็นคนที่เก่งยังไงรู้ไหมเพราะกล้ารู้จักอดทนอดกลั้นถ้ากล้าไม่มีความอดทนกล้าอาจจะทำร้ายเขากลับไปก็ได้แต่ถ้ากล้าทนไม่ไหวเมื่อไหร่พ่อกับแม่เชื่อว่ากล้าจะต้องพูดกับเพื่อนด้วยเหตุผลแต่ถ้าเพื่อนยังไม่ฟังกล้าคงจะต้องตอบโต้แน่ๆเพราะถือว่าเตือนแล้วไม่ฟังกล้ายืนฟังนิ่งเข้าใจในสิ่งที่พ่อกับแม่พูดหลังจากนั้นกล้าจึงนำสิ่งที่พ่อแม่พูดไปปฏิบัติและไม่เกรงกลัวตูนอีกเลยตูนเห็นดังนั้นได้แต่งงและไม่คิดจะรังแกกล้าอีกเพราะเมื่อกล้าไม่กลัวเขาก็ไม่สนุกที่จะแกล้งอีกแล้วแต่ตูนเปลี่ยนวิธีแกล้งโดยขโมยของของกล้าแทนกล้าจึงกลับมาปรึกษาพ่อกับแม่อีกพ่อกับแม่พูดว่าการกระทำแบบนี้คือการกระทำของพวกที่เป็นบัวใต้น้ำคิดแต่จะคอยกลั่นแกล้งคนอื่นไม่มุ่งหน้าหาความเจริญให้ตนเองคนพวกนี้อาจจะมีปมอาจจะขาดการอบรมสั่งสอนจากพ่อแม่หรืออาจจะขาดความสนใจจากพ่อแม่ก็ได้กล้าเข้าใจในสิ่งที่แม่สอนและนำไปปฏิบัติกล้าถามตูนว่ายังขาดเหลืออะไรไหมจะเอามาให้ไม่ต้องขโมยแต่ตูนพูดยียวนว่าไม่ได้ขาดอะไรที่บ้านมีทุกอย่างกล้าจึงพูดว่าอ๋องั้นน่าจะขาดความรักจากพ่อและแม่ไงจึงเป็นบัวใต้น้ำอยู่อย่างนี้ตูนโกรธมากจึงพูดว่าไร้สาระคนจะกลายเป็นบัวได้ยังไงกล้าจึงตัดสินใจแย่งนาฬิกาจากมือของตูนที่ตูนขโมยของกล้ามาโยนลงไปในสระน้ำหลังโรงเรียนแล้วพูดว่าทีแรกตั้งใจจะยกนาฬิกาเรือนนี้ให้ตูนแต่ลืมไปว่าตูนมีครบทุกอย่างแล้วงั้นทิ้งไปเลยดีกว่าเจอกันอีกทีตอนเปิดเทอมนะแล้วกล้าก็เดินจากไปปล่อยให้ตูนทำหน้าตกใจและกระโดดน้ำลงไปเพื่อไปงมหานาฬิกาเรือนนั้นในช่วงปิดเทอมเช้าวันนี้แม่ชวนกล้าตักบาตรด้วยกันโดยเตรียมอาหารเสร็จเรียบร้อยส่วนดอกไม้แม่ของกล้าใช้ดอกบัวที่ปลูกไว้ในอ่างบัวหน้าบ้านนั่นเองแม่ให้กล้าไปเด็ดดอกบัวหน้าบ้านกล้าเลือกดอกสีขาวที่กำลังตูมสวยและกำลังจะเด็ดมันแต่ดอกบัวนั้นค่อยๆสูงขึ้นเหมือนยื่นใส่มือกล้ากล้ารับดอกบัวมาด้วยความงงก่อนจะเห็นมีมือมือหนึ่งจับก้านดอกบัวนั้นส่งให้กล้าเมื่อกล้าเพ่งมองกล้าเห็นเด็กชายที่นั่งอยู่ในอ่างบัวตัวและหน้าดำเปื้อนไปด้วยโคลนตมเห็นแต่ตาสีขาวเด็กชายคนนั้นพูดว่าข้ามันเป็นบัวใต้น้ำจริงๆที่ผ่านมาข้าทำผิดกับเองมากข้ามาขอโทษเองนะกล้าข้าต้องไปก่อนกล้าจำเสียงและแววตาคู่นั้นได้ดีเขาคนนั้นคือตูนนั่นเองเมื่อกล้าและแม่ตักบาตรเสร็จจึงได้ดูข่าวที่นำเสนอว่าเจอเด็กชายจมน้ำที่สระน้ำหลังโรงเรียนกล้าตกใจเมื่อเห็นภาพข่าวและกล้าจำได้ดีว่าใครคือเด็กที่จมน้ำคนนั้น